มาดูส่วนของเครื่องควบคุมการยิง นะตัวที่2นะครับ คอลิมิเตอร์นะครับ อันนี้ก็ รายละเอียดมันก็จะมีในส่วนของตัวปืนไปบ้างแล้วใช่ไหม ส่วนตัวปืน อยู่ในส่วนที่เท่าไหร่ของตัวปืน จำได้ไหม ส่วนที่8ไหม ส่วนที่8 คอลิมิเตอร์ นะขาหยั่งเครื่องให้แสง นะครับ ก็เป็น เครื่องควบคุมการยิงนะครับหรืออุปกรณ์การเล็งที่ ใช้สำหรับเป็นที่เล็ง นะเล็งจำลอง นะครับกับกล้องเล็งของปืน นะครับ นะ ใช้เล็งจำลองกับกล้องเล็งของปืน นะ ก็จะมีส่วนประกอบ4ส่วนมีตัวคอลิมิเตอร์ มีตัวหมุนยึดนะครับมุมทางสูง นะเครื่องให้แสงสว่างนะครับแล้วก็ขาหยั่ง แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือตัวหมุนยึดทิศทาง ยึดทางทิศ นะครับ บางคนบอกอย่าง บางคน ก็ว่ามันเป็นกล้องนะคอลิมิเตอร์อะไรเงี้ยแต่จริงๆมันไม่ใช่กล้อง นะครับมันไม่สามารถที่จะมอง นะหรือส่องออกไปเหมือนกล้องได้ นะมันเป็นอะไร มันเป็น เขาเรียกว่า เป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่ฉายเงานะครับนะฉายเงาหรือ ฉายภาพออกมาทางด้านหน้า นะครับ นะเวลาเล็งไปหากล้องเล็งของปืนเนี่ย นะครับมันจะใช้หน้ากล้อง
ตัวหมุนอะไรครับ
เล็งเข้าหากัน ตัวหมุนยึดทางทิศ ยึดทางทิศก็คือทางหันนะครับของปืน นะเวลาจะเล็งใส่กันเนี่ยนะครับจะหันหน้าเข้าหากัน นะเพราะฉะนั้นเวลาตั้งก็ต้องตั้งให้ หน้ามันหันไปที่ กล้องเล็งของปืน นะครับกล้องเล็งของปืน เนี่ยมันจะฉายเงาออกมาเป็นแบบตัวเลขกับตัวอักษร นะครับมองไปจากข้างหน้า แต่ถ้ามองจากกล้องเล็งของปืนเนี่ยมันจะมอง นะเห็นตัวอักษรแค่ตัวเดียว นะเห็นแค่ตัวเดียว อันนี้กล้องอันนี้สมมุติว่าการเล็งจากกล้องเล็ง แว่นแก้วของกล้องเล็งของปืนนะครับเนี่ย ก็คือเล็งให้ ตัวอักษรและตัวเลขนะที่มองเห็นน่ะมาทับกัน นะโดยการหันปืนหรือกระดกปืน นะแต่ตัวเนี้ยจะไม่เกี่ยวกับทางกระดกจะเกี่ยวกับทางหันอย่างเดียวทางกระดกจะใช้ ตัวตั้ง ที่หัวกล้อง นะครับเดี๋ยวจะ ค่อยไปเรียนในรายละเอียด นะครับตัวเนี้ยนะครับนะเมื่อเห็นหน้ากล้องเนี่ยนักเรียนเห็นไหมเห็นตัวเลขตัวอักษรมองไปจากกล้องเล็งของปืนถ้าเห็นตัวเลขตัวไหนนะครับก็จะทำการหันปืนให้ตัวเลขตรงกันนะครับหันแล้วก็ตั้งค่าทางกระดกให้ตัวเลขไปทับกันพูดง่ายๆ
โปรดโปรดดวงใจ อย่าได้บังเอิญ
นะปืนก็จะชี้ทิศทางยิง นะครับ การเล็งจำลองเนี่ย นะอันดับแรก นะก็คือรับข้อมูลนะซึ่งเป็นมุมหัน นะครับมาจาก ศูนย์อำนวยการยิงมาตั้งค่าที่กล้องเล็งของปืน พอตั้งค่าเสร็จปุ๊บ นะครับจะทำการหันปืนนะครับหันปืนให้ ไอตัว
อันนี้มันเป็นแบบนี้เหรอสีเขียวมันเป็นแบบนี้แล้ว
หน้ากล้องเนี่ยนะหรือแว่นแก้วของกล้องเนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ยตรงนี้คือแว่นแก้วเนี่ย
สีเขียวมันเป็น
หันไปให้มันไป เล็งที่ตัวเลขนะให้มันตรงกัน นะครับลำกล้องปืนก็จะชี้ไปทิศทางยิงโดยอัตโนมัตินะครับโดยที่เราไม่ต้องเห็นเป้า นะครับ เนี่ยครับคอลิมิเตอร์นะตั้งบนสามขานะฉายเงาออกมาเป็นตัวเลขกับตัวอักษรนะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้ ตั้งห่างจากปืน4 ถึง 15 เมตรนักเรียนจดเอาไว้ตั้งห่างจากปืน4 ถึง 15 เมตรนะครับ
โอ้
4 ถึง 15 เมตรเหมาะสมที่สุดดีที่สุดคือ7 เมตร นะครับนะโดยตั้งนะครับ นะทางด้านซ้าย นะของรางปืนนะรางปืนซ้าย นะห่างประมาณ2 ก้าว นะครับห่างจากรางปืนประมาณ2 ก้าว นะครับ อันนี้ก็ใช้แทนที่หมายเล็งชนิดหนึ่ง นะเวลาจะตั้งเนี่ยนะครับจะต้อง นะครับ ทำการ นะครับ วางขาตั้งเนี่ยให้มั่นคงและแข็งแรงนะครับคือเหยียบมันจะมีที่เหยียบให้จมดินลงไป
พรุ่งนี้ลำใหญ่
นะครับ นะเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้มัน หงายหลังเวลา
เข้า
เรายิงปืน นะแต่ส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้กันเพราะว่ามันชอบหงาย
นักกีฬาเยอะใช่ไหม
เนี่ยต้องเอากระสอบทรายหรือเอาอะไรมาทับไว้ นะเพราะว่า อานุภาพของปืนเนี่ย นะครับอากาศธาตุเนี่ยมัน รุนแรงมากนะครับหงายหลังตลอด พอหงายปุ๊บก็ต้องมาตั้งใหม่ นะบ่อยก็จะเป็นที่นิยม ใช้กับปืนขนาดเล็กพวก105อะไรเงี้ย นะแต่ถ้าใช้กับ155ก็ต้อง มีการ ตั้งขาให้มันแข็งแรง
ทำไมเราไม่ตอกหลักอ่ะ
ตอกหลักก็เสียเวลาไง เพราะพวกนี้มันจะต้องทำให้รวดเร็วนะครับแล้วก็ ง่าย คล่องตัว เนี่ยที่นิยมใช้คือหลักเล็ง นะหลักเล็งก็จะเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่ใช้ในการเล็งจำลองเหมือนกันนะครับ หลักเล็ง M1A2 นะครับและก็ชุดไฟหลักเล็ง นะ ใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืน นะเมื่อกี้คอลิมิเตอร์ลืมไปบอกว่ามันใช้แสงสว่างจากไหน ตอนกลางวันมันใช้จากดวงอาทิตย์สะท้อนเงาเข้าไปจากด้านท้ายเป็นกระจกเงาสะท้อน แสงสว่าง พอตอนกลางคืนนะครับนะก็จะใช้แบตเตอรี่ นะครับสะท้อน เป็นตัวกำเนิดแสงให้มองเห็น นะเราจะได้ยิงได้ทั้งตอนกลางวันและกลางคืน นะครับทีนี้มาดูอันนี้ หลักเล็งเนี่ยก็เหมือนกัน นะครับใช้ได้ทั้งตอนกลางวันและกลางคืน ซึ่งหลักเล็งเนี่ยในหนึ่งปืนเนี่ยจะมีอยู่2ชุด นะครับเขาจะมี2ชุดนะครับ2ชุดนะครับแล้วก็แต่ละชุดเนี่ยจะมีอยู่4ท่อน เนี่ยจะมีอยู่4ท่อน มีอยู่4ท่อน นะใช้สำหรับเป็นที่หมายเล็งจำลองนะหรือเขาเรียกว่าที่หมายเล็งใกล้ นะโดยการ ปักนะห่างจากปืนให้เป็นแนวเดียวกันเลยนะคือปักให้มันอินไลน์ แนวเดียวกันให้หลักไกลเนี่ยนะครับอยู่ห่างจากปืนเนี่ยประมาณ100 เมตรนะครับโดยให้หลักไกลอยู่กึ่งกลาง นะครับนะหลักไกลใช้เสา2ท่อนเห็นไหมครับ เนี่ยหลักไกลใช้เสา2ท่อนหลักใกล้ ใช้ท่อนเดียว นะพอเราปักอินไลน์กันเนี่ยมองจากหน้ากล้องเล็งของปืนไปเนี่ยมันจะ เห็นเป็นเสาเดียวนะครับเห็นเป็นเสาเดียวเลยนะครับเห็นเป็นต้นเดียว นะครับใช้ในการเล็งจำลอง นะครับแล้วก็หลักเล็งตัวนี้นะครับจะมีลักษณะทาสีขาว แดงบ้างนะ สีแดงขาวแดงสลับกัน นะสีแสดสีเหลืองแล้วแต่ นะแล้วแต่รปจ.ของหน่วยนะอย่างหน่วยเราเนี่ยปืนมี6กระบอกเรามี6สี นะเพื่ออะไร เพื่อเวลาปักไปแล้วเนี่ยเวลาปืนตั้งใกล้ๆกันไปปักหลักเล็งมันก็ปักไปใกล้ๆกันเต็มไปหมดเลยนักเรียนแล้วมันเกิดปัญหาคือไปเล็งผิดนะแรกๆเนี่ยมันมากับปืนเนี่ยคือขาวแดงขาวแดง พอเกิดปัญหาตรงนี้ของเราก็เลยมาเปลี่ยนสีของหลักเล็งเป็น6สีนะสีแสดสีเหลือง นะสีน้ำตาลเขียวม่วงชมพู นะ เพื่อป้องกันการ เล็งเอาหลักเล็งคนอื่นใช่ไหมหลักเล็งหมู่อื่นไม่งั้น นะบางทีขึ้นไป นะพอตั้งค่าเสร็จหมุนปืนไป นะไม่รู้ของใครเป็นของใครเต็มไปหมดนะครับก็เกิดปัญหาเล็งหลักเล็งของ หมู่อื่นนะครับเราก็เลยทำการปรับรปจเราเนี่ยมี6สีนะครับแสดเหลืองน้ำตาลเขียวม่วงชมพู นะอันนี้คือการ ตั้งปักหลักเล็งนะครับ เป็นที่หมายเล็งจำลอง นะครับให้กับ ปืนใหญ่ นะครับให้กับปืนใหญ่ เนี่ยปักทางด้านซ้าย เนี่ยการเล็งนักเรียนดูนะครับการเล็งจะทำการ ให้เส้นสายใยทางดิ่ง นะเส้นสายใยทางดิ่งเนี่ยเส้นตั้งของกล้องเนี่ย นะครับชิดขอบซ้ายของหลักเล็ง เนี่ยเวลามองอินไลน์ไปจากหน้ากล้องอันนี้คือแว่นแก้วของกล้องมองไปเนี่ยจะเห็น เสาต้นเดียว นะแต่เวลายิงพอยิงตู้มเสร็จนัดแรกถึงจะเห็นสองต้น เราเรียกว่าหลักเล็งแตกนะเพราะว่าการเขยื้อน จากการยิงปืนนะครับ นะ เดี๋ยวมาดู นะครับมาดูวิธีการปักหลักเล็ง วิธีการปักหลักเล็ง การปักหลักเล็งนั้นจะกระทำ นะครับหลังจากที่ นะครับเราตั้งปืนตรงทิศเสร็จแล้วนะคือตั้งปืน นะให้ขนานกันแล้วนะครับก็จะทำการปักหลักเล็งแล้วก็เซตค่าที่กล้อง
เป็นการปักหลักเล็งเพื่อ
ดูครับ
ทำการเตรียมยิงในขั้นต่อไป การปักหลักเล็ง คนเล็งนะครับจะตั้งค่า มุมที่กล้องพาโนรามิกด้วยหน้าต่างในเจ้าหน้าที่หลักเล็งจะนำหลักเล็งไปปักห่างจากปืนนะครับไกล100 เมตรนะครับหลักใกล้อยู่กึ่งกลางระหว่างปืนกับหลักเล็งอันไกลนะครับ ต่อไปมาดูการปฏิบัติคนเล็งนะครับหลักตั้งค่าเสร็จแล้วจะให้สัญญาณ เจ้าหน้าที่หลักเล็งปัก หลักเล็งอันไกลก่อนสัญญาณอันแรกจะเป็นการขยับหลักเล็งไปทางซ้ายทางขวา
ตั้งค่าที่กล้อง
จะใช้การโบกมือครับ
นะครับแล้วแต่ว่าเขาจะให้ตั้งมุมเท่าไหร่นะครับบางทีอาจจะ 1,200 ค่าตามมาตรฐานคือ 1,200
มองซ้ายโบกมือขวาไปเรื่อย แล้วที่หลักเล็งก็จะขยับตามมือของคนเล็งนะครับ จากนั้นเมื่อตรงแล้วจะให้สัญญาณปักนะโดยการกางแขนขนานกับพื้นนะครับ แล้วก็วาดลงข้างลำตัวนะครับ หลักเล็งไกลจะมีสองท่อน
โน่นคนปักหลักเลงอยู่โน่นเห็นไหม
แล้วก็จะเป็นการโยกให้หลักเล็ง นะครับ
นี่คือขั้นตอนการปักนะ
สัญญาณไปตาม แหล่งที่
ตอกหลักเลงเสร็จเอาหลักเลงอันยาวอันบนใส่เข้าไปนะหลักสำหรับหลักไกลนะเสร็จแล้วก็โยก อันนี้การให้สัญญาณโยก นะครับ
แล้วก็ให้สัญญาณ
พอเส้นสายใยทางดิ่งตรงแล้วนะครับก็ให้สัญญาณเข้ามานะแล้วก็มาปักหลักใกล้
โยกเข้ามาเพื่อปักหลักที่สอง เล็งใกล้
อันนี้ให้สัญญาณในการขยับหลักใกล้เห็นไหมครับ นะตรงแล้วก็ปัก ทำการตอกเสา เวลามองไปเนี่ยมันจะอินไลน์เป็นแนวเดียวกันนะครับมองจากกล้องเล็ง นะครับ เสร็จแล้วก็โยกเหมือนกันนะครับโยกให้มัน ชิด นะครับให้มันตั้งฉาก
ครับก็จะเป็นการเสร็จสิ้นการ จำลองทิศ ครับต่อที่หมายเล็ง สำหรับการตั้งปืนตรงทิศนะครับ ทั้งหมดนะครับก็จบสิ้นนะครับ ไป3วิธีเท่านี้นะครับ ผู้บรรยายก็จะบรรยาย
จะทำต่อจาก การตั้งปืนตรงทิศนะครับ ทำต่อจากการตั้งปืนตรงทิศ มาดู ส่วนต่อไปนะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์การเล็งแล้ว อุปกรณ์กล้องเล็งของปืน กล้องพาโนรามิกนักเรียนจดไปครับกล้องเล็งพาโนรามิกนะ SO 200อันนี้เป็นกล้องเล็งของปืนแล้วนะครับ นะเมื่อกี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์ นะ ช่วยสำหรับในการเล็งจำลองคืออุปกรณ์ที่ใช้เป็นที่หมายเล็งนะครับ กับอุปกรณ์ที่ใช้เป็น เครื่องมือในการตรวจสอบมุมต่างๆนะครับ เขาเรียกว่าเครื่องควบคุมการยิง อันนี้มาดูเครื่องควบคุมการยิง บนปืน มันมี บนรถปืน กับนะนอกรถปืนนอกรถปืนคืออุปกรณ์ที่ใช้ นะครับ จะใช้เมื่อ มีการใช้งานถึงจะนำมาติดตั้งนะครับหรือนำมาประกอบนะหรือนำมา ทำงานร่วมกัน นะ เวลาปกติจะแยกเก็บ นะครับแยกเก็บคนละส่วนแต่อุปกรณ์ อีกชนิดหนึ่งคือเครื่องควบคุมการยิงบนรถ ตัวนี้นะครับจะทำการติดตั้งบนปืนนะครับเมื่อเราจะทำการใช้อาวุธนะครับ อย่างเช่นตัวนี้คือกล้องเล็งนะ กล้องเล็งของปืนครับหรือกล้องพาโนรามิกนะครับ นะของปืนนะครับเป็นเครื่องมือหลักในการให้ ทิศทางแก่ปืนนะครับในการเล็งนะครับไม่ว่าจะเป็นเล็งตรงและเล็งจำลองนะ เล็งตรงก็คือเล็งต่อที่หมายที่มองเห็น นะจะยิงอะไรก็เล็งไป ยังสิ่งนั้น นะครับเล็งจำลองก็คือเล็งไปยังที่หมายเล็งที่เราจำลองขึ้นมากำหนดขึ้นมานะครับก็นักเรียนจดเอาไว้แล้วก็ขึ้นไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวค่อยมาต่อ นะครับ มาต่อในชั่วโมงต่อไปนะครับชั่วโมงหน้า